สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ที่ให้เกียรติติดตามช่องเฮาครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบห้าแล้วครับผม เจอกันที่หม่องเก่าครับ วันนี้ลมบ่แห้งครับบรรยากาศดีครับ เริ่มสิเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ แต่ว่าเสี้ยนแหยังบ่ทันหลายครับผม นี่แค่สองไร่ครับผม บรรยากาศสิเป็นแนวใดก็ เดี๋ยวสไป เอฟ ซี เข้าไปติดตาม การทำมาหากินของชาวประมงบ้านเฮาครับผม พร้อมแล้วก็ ไปกันเลย ยินดีต้อนรับของ อี พี ที่สิบห้าครับ มื้อนี้สภาพอากาศดีครับ บ่ลมบ่ฮ้อน บ่หนาว พอดีพอดี เจอกับปีเซียนแหสองคนครับมื้อนี้ ยังบ่ถือครับจังหวะนี้ น้ำก็ค่อยๆลดครับค่อยๆลดลงไป พูดฟังนั่น กับมีเซียนแหคือกันครับ มื้อนี้ลมค่อยแล้วครับ อากาศดีบ่ร้อนบ่หนาวบ่ลม พอดีครับ จะคอยติดตามบรรยากาศการหาปลาของเขา อีกสักพักหนึ่งสิบ่ได้บ่ เอาละครับบาทนี่ติดปลาจอมเลยบาทนี่ อุ้ย โอ้ยดีใจเด้บาทนี่เห็นติดจอมเลยบาทนี่มึงบาทนี่ จังครับจัง ปาโธ่ อุ้ย งามงามงามจังหวะนี่ อุ้ยได้เห็นภาพเด็ดจบเจือ <laughs> อุ้ยสุดยอดฝ่ามือเลยครับนี่แต่ละตัว
ปลาปากนี่เลยปลาปาก
มีแต่ปลาปากครับโอ้โห
เจ็ดเส้นหมดแล้ว
โอ้ยสิได้สิได้ซื้อมาลาบอย่างงานนี่ <laughs> วันนี้บรรยากาศดีครับบลม เริ่มสิเขาสู่ปกติแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วปลามาแล้วบาทนี่
สาม
เฮ้ย นี่ปักใหญ่ๆครับ อี พี นี่เป็น อี พี ที่สิบห้าครับ เจ็ดเส้นครับเจ็ดเส้น เจ็ดเส้นเห็นแล้วเจ็ดเส้นเห็นแล้ว เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติครับบาด มีแห้งเด้ คลิปแรกก็ อายะเลย เอาลุ้นอีกดังหนึ่งครับผม วานพร้อมกัน วันนี้เริ่มเข้าสู่ปกติครับ บ่ บ่หนาวบ่ฮ้อนบ่ลมแห้งพอดีพอดี เหมาะเหมาะ อืม เปิดคลิปก็โอเคเลยครับวันนี้ ลุ้นอีกหนึ่งดาง มีแห้งน้ำวะโหลด คือพันกันมาเนาะ โอ้ย มันคลองครับมันคลอง แหคลอง มันฟันกันมา อืม ลูกแหบ่ลงครับ จังหวะนี้ มันเปิดมันเปิดแหไป <laughs> อู้ แจ๋วแจ๋ว นำไปเบิ่งกระสังเรากัน มาโดนแล้วบ่ลูกพี่ เปิดคลิปกับไข่แน่เลยครับ นำมาเบิ่งกระชังเรา นำรถลงเรื่อยๆครับ เข้าสภาวะปกติครับ โอ้เราเพิ่ง เพิ่งได้ตัวนะ โอ้ สามสี่ตัวแล้วครับ ถือว่า ยกแรกแหกมัน สวยงามอยู่ มาล่นกันอีกจังหวะหนึ่งครับพี่น้อง เซียนพันสิวานอีกแล้ว เมื่อนี้สภาพอากาศ เป็นใจอยู่ครับ เซียนพัน กำลังจอบ เบิ่งกระแสน้ำเบิ่งกระแสลมอยู่ครับ ว่า จะดึกจังหวะใดนะครับ ต้องรอโอกาสรอจังหวะรอวิถีลม รอเบิ่งคลื่นครับ จังหวะเหมาะแล้วจังได้โยนลงไป บ่แม่นว่า ลุกขึ้นแล้วสิใส่โลดบ่แม่นเด้ครับ เบิ่งจังหวะ จากคนครับผม เซียนแฮโดยตรงเขาสิฮู้กันครับผม เอาถ้าเบิ่งกันครับ เพิ่นกำลังพินิจพิเคราะห์ครับผมเบิ่งกระแสน้ำกระแสลม เบิ่งกระแสปลาครับ เป็นทักษะพิเศษของทีมประมงทีมวานแหครับ ซึ่งเฮาเจ้าข่อยบ่ฮู้เรื่องดอกครับ นี่เป็นทักษะพิเศษ ของเซียนเพิ่นครับ การเบิ่งการมองการสังเกตครับ เฮานี่ งงปัดไก่ตาแตกครับ เพราะว่าตึกแหบ่เป็นครับผม เอารุ่นจังหวะหนึ่งของอ้ายอีกแล้วครับ คือสิได้เวลาละมั้งนี่ แม่นบ่ กอติดไปเลยครับผม กอแบบเรียลไทม์ไปเลยครับ ปึ๊บ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ ปล่อยไหลยาวไปเลย คูณครับ มันผ้าแหบไปแล้วครับ จึกบาดนี่เพิ่นจังไว้บาดนี่ <coughs> ตัวนี้บ่เจ็ดเส้นฮะ มันขาดครับนี่ สอมไปน้ำ
เฮ็ดแล้วใหม่
โอ้เห็นแล้วไหม กำลังสอมไปน้ำครับ กับถ่ายจังหวะปลาไปน้ำ สอมแยงเอ้ยสอมแหไปน้ำ เตรียมอุปกรณ์มาครบครับ ไม่เอ็น เชือกเอ็น นะครับ ถือโอกาสซ่อมไปนำ มองมันขาดก็ซ่อมไปนำครับรอจังหวะ รอจังหวะปลา โดนไปจอบทีหนึ่งครับ นะครับช่วงมันบ่ค่อยถือคนก็ซ่อมแห มองไหนมันขาดก็ซ่อมไปครับ ก่อนเตรียมมาครบ รอจังหวะครับ จังหวะวานใหม่ จะคนหน่อยเนาะมัน
โอ้ยป่า
เออ ว่านี่เขาได้ปะพี่ <laughs> ผู้หนึ่ง ผู้ผู้มากับลูกนะยังมันไฟ เอออะไร เป็นปะเพียไง ประมาณโลนึงนี่ละ <laughs> ฟังนั้นหลายครับฟังนั้น ทีมงานหาปลาฟังเล่าหลาย คุณแน่ ฟังนั้น แบบนี้แน่จักหน่อยสองสามคน อยู่ในโขดหินนั่นหลายเติบครับ หลายกว่าฟังไทยครับ ใช่มีสองเจ้าครับมื้อนี้ บรรยากาศยามบ่ายครับ ลมบ่ค่อยแห้งปานใด เริ่มสิเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับนี่ บ่ฮ้อนบ่หนาว บ่ลมแห้ง น้ำก็ลดลงเรื่อยๆครับ ค่อยหมานครับอีพีนี่ แต่ก็เห็นจังหวะ ได้อยู่เด้อเมื่อกี้นี่เด้อ ถือว่าบ่ฟ้าวครับ เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ ใน อี พี สิบห้านี่ สำหรับ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกัน อี พี สิบหกต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ